แดดร่มลมตกแบบนี้ หาอะไรเป็นกับแก้มกันดีกว่าค่ะ มาค่ะตะวันใกล้ตกดินแล้ว มาดิ้งกันดีกว่า วันนี้เราได้เมนูนี่นะคะ หมึกนึ่งมะนาวนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ว้าว วัตถุดิบหลักวันนี้ก็จะมีปลาหมึกกล้วย กะหล่ำปีซอย แครอท มะนาว ตั้งโอหั่นซอย มะนาวหั่นเป็นแว่น พริกแกวซอย กระเทียมซอยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำกะหล่ำปีกับแครอทมารองพื้นก่อน แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำปลาหมึกมาเรียง จัดเรียงใส่ซึ้งแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำไปนึ่งกันเลยค่ะ ตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำ แล้วนำซึ้งลงมานึ่งแบบนี้เลยค่ะ นี่ นึ่งไว้สักประมาณสิบห้านาทีนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ เรามาทำน้ำราดไว้รอเลยดีกว่าค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ น้ำตาลมะพร้าว รสดี แป้งนัว ค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลา กะเอานะในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำอุ่นลงไป น้ำต้มสุกแล้วค่ะ นี่ คนให้ทุกอย่างมันละลายก่อนนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำมะนาวที่เราคั้นสดลงไปนะคะ หลังจากเราคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่พริก พริกเจียวซอยลงไป กระเทียมค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอนึ่งครบสิบห้านาทีนะคะ เรามาเปิดฝาดูกันเลยค่ะ ว้าว หน้าตาน่าทานมากนะคะ นำน้ำยำมาราดนะคะ นี่ค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ นี่ นี่ แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยใบตั้งโอนะคะ ลงไป เพิ่มความหอมค่ะ นี่ค่ะ นึ่งทิ้งไว้อีก สักหนึ่งนาทีพอค่ะ ให้น้ำยำเข้าเนื้อนะคะ พอนึ่งครบหนึ่งนาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมะนาวฝานเป็นซีกมาตกแต่งนะคะ เพื่อความสวยงาม นี่เป็นไงคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ มาค่ะมาแซ่บๆด้วยกันค่ะ กับแก้มพร้อมค่ะ พร้อมตั้งวงเลยไป สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ